iPhone สีเขียวจัดว่าเป็นสีที่ถูกลืมทุกคนคิดว่าจริงไหมคะ เอ แต่พอเรามาคิดๆดูแล้วนะคะ ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมซื้อสีเขียวกัน ทั้งที่น้องนะคะก็เป็นสีเขียวที่จัดว่าสวยเลยนะ คลิปนี้จะพามา unbox ไปด้วยนะคะ เป็น iPhone15+ สีเขียวนั่นเอง สเปคของเจ้า 15 Plus นะคะ ก็คือจอใหญ่เลยค่ะทุกคน จออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะคะ เท่ากับ iPhone15 Pro Max เลย เครื่องใหญ่แบบนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยเขาอยู่แค่ 171 กรัมเท่านั้นเอง และส่วนตัวชิปนะคะก็คือชิป A16 Bionic แต่เรื่อง iOS นะคะ หายห่วงค่ะยังอัพได้ยาวๆเลย และสำหรับข้อสงสัยในคลิปนี้นะคะ จากที่ถามว่า iPhone สีเขียวมักเป็น iPhone ที่ถูกลืมคำถามนี้นะคะ เราได้มาจากคำถามน้องในไลฟ์สดค่ะ น้องพูดว่าสีเขียวไม่มีใครอยากได้หรอก แต่ส่วนตัวเรามองว่าสวยนะ และทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าสีเขียวสวยไหมนะคะ ไหนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะ แล้วถ้าใครที่สนใจผ่อน iPhone กับเรานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะ เปิดผ่อน 100ลุ้นรับ iPhone 11 แต่ถ้าเปิดผ่อน 500 นะคะ ก็ได้ไปเลยค่ะ Art Toy ฟรี 1 จุ่ม สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลย